สวัสดีครับท่านผู้ชมทาง YouTube ทุกท่านนะครับเล่าความตามอดีตมาพบกับท่านผู้ฟังเช่นเคยนะครับมาเล่าสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นก็ต้องบอกว่ามันเป็นเรื่องจริงๆที่เกิดขึ้นมาเล่าให้ท่านผู้ชมทาง YouTube ได้ฟังกันแต่ท่านผู้ชมก็ต้องใช้วิจารณญาณสักนิดนึงนะครับในการรับชมรับฟังนะครับเป็นเรื่องที่สมัยผมเป็นเด็กๆอยู่บ้านริมน้ำแม่น้ำนครชัยศรีแม่น้ำท่าจีนนะครับมีเรื่องราวอะไรมากมายที่เกิดขึ้นกับตัวเองที่เจอกับตัวเองและในสมัยที่พ่อเล่าให้ฟังนะครับพ่อเป็นคนอยุธยานะครับตำบลเจ้าเจ็ดอำเภอเสนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยาบวชเรียนอยู่ที่วัดเจ้าเจ็ดในก็อยู่กับสมัยก่อนก็ต้องบอกมีเกจิอาจารย์สมัยก่อนก็มีหลวงปู่ยิ้มวัดเจ้าเจ็ดในหลวงปู่โฉมก็ต้องบอกว่าพ่อก็เป็นลูกศิษย์นะครับอยู่มานานก็จะรู้อะไรเยอะแยะนะครับไว้วันหลังจะมาเล่าให้ฟังแต่พ่อเป็นคนอยุธยาก็ต้องบอกว่าใจนักเลงแต่ไม่ใช่เป็นนักเลงที่ไประรานอะไรนะครับเพียงแต่ว่าเขาเป็นคนที่เด็ดขาดสมัยก่อนเขาเรียกใจนักเลงกล้าหาญอะไรพวกนี้นะครับสู้คนหรือเขาเรียกว่ารักความยุติธรรมไม่ได้ไปทำคนอะไรหรือทำใครง่ายๆทำมาหากินไปตามปกติแต่ก็มาอยู่กับแม่ที่อำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐมอยู่ที่บ้านริมน้ำก็มีอะไรที่มาเล่าให้ฟังเยอะแยะในสมัยก่อนก็ต้องบอกว่าที่อยุธยานั้นก็ยังไม่ได้เจริญอะไรมากมายมีท้องไร่ท้องนายังมีต้นไม้อะไรเยอะแยะก็เหมือนกับที่บ้านริมน้ำที่อยู่ที่ผมอยู่ตั้งแต่เล็กๆไฟฟ้าก็ยังไม่มีอะไรก็ไม่มีข้างหลังบ้านก็เป็นถนนดินปนลูกรัง สมัยก่อนถ้ารถที่มีไปก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่นอกจากการที่ถีบจักรยานและเดินเป็นหลัก แต่สมัยที่พ่ออยู่ตอนสมัยที่บอกว่าผมก็ยังไม่เกิดนะครับตอนนั้นพ่อบอกว่าไม่มีอะไรเลย เดินกันอย่างเดียวถ้าเป็นหน้าบ้านก็มีเรือบ้างแต่ว่าหลังบ้านนี้สัญจรไปมาไม่มีรถสมัยก่อนต้องเดินกันเป็นวันๆที่ข้ามจังหวัดกันไปที่บ้านก็จะมีผืนนาอยู่นิดนึงนะครับไม่ได้กว้างขวางอะไรมากที่พอที่จะทำมาหากินได้พ่อก็จะทำนาอยู่กับแม่ก็ทำกันตามปกติของชาวบ้านนะครับทำไร่ทำนากันไปริมน้ำก็หากุ้งหาปลาเอามากินเอามาขายกันแต่ในสมัยก่อนต้องบอกว่าอะไรต่างๆนั้นมันไม่เจริญจริงๆที่บ้านก็จะเป็นบ้านหลังคามุงจากใหญ่ๆแต่ว่าบ้านจะเหมือนกับถ้าพูดในสมัยนี้ก็จะเป็นเล่นระดับนะครับ มีเรือนใหญ่พวกผมจะเรียกกันว่าเรือนใหญ่นะครับเป็นบ้านทรงไทยหลังคาสูงมีเรือนใหญ่แล้วก็ระดับลงมาก็จะมีห้องยาวๆเป็นห้องกว้างทางขวามือทิศตะวันออกก็จะมีห้องขวางกว้างๆแล้วก็จะมีระดับลงมาอีกที่สำหรับนั่งมีนอกชานข้างหน้าแล้วก็จะมีนอกชานเป็นไม้ไผ่อยู่ข้างหลังทางทิศตะวันตก ก็จะเป็นครัวนะครับเป็นครัวพ่อไว้ทำครัวผมก็เกิดที่นั่นนะครับที่บ้านริมน้ำพ่อก็จะมีเรื่องราวอะไรมากมาย พ่อเคยเล่าให้ฟังว่าสมัยที่ทำนาอยู่ก็ต้องบอกว่าสมัยนั้นควายเหล็กไม่มีแน่นอนต้องใช้ควายธรรมดานี่แหละไถนากันก็จะมีไถสำหรับไถนาแล้วก็มีผาน เขาเรียกว่าผานเป็นเหล็กที่แหลมๆสำหรับไว้ไถนาใช้สายสนตะพายที่จมูกควายแล้วก็ให้ควายนั้นลากคันไถไถนาไปพ่อบอกว่าเมื่อก่อนจะไปซื้อควายต้องไปซื้อที่อยุธยาแถวอำเภอบางซ้าย ซึ่งพ่อเขาเรียกกันว่าบ้านไอ้ทึมหรือจริงๆแล้วเขาเรียกกันว่าบ้านรางไอ้ทึม แต่จะเรียกกันง่ายๆว่าบ้านไอ้ทึมบ้านไอ้ทึมพ่อก็จะเรียกอย่างนี้ว่าบ้านไอ้ทึมอยู่อำเภอบางซ้ายจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เวลาจะไปนี่ก็ต้องบอกว่ามันไม่มีรถ มันก็ต้องเดินเดินไปตามคันนาเดินไปเป็นวันๆกว่าจะถึง พ่อก็จะไปซื้อควายที่นั่นถามว่าทำไมต้องไปซื้อที่บ้านไอ้ทึมหรือบ้านรางไอ้ทึมที่นั่นบ้านไอ้ทึมนี้ต้องบอกว่า มันเป็นท้องนากว้างๆกว้างมากๆเลยนะครับที่นั่นก็จะทำนากันหลายบ้านก็จะทำนาเมื่อทำนาก็จะมีควายเยอะบางบ้าน ก็จะเลี้ยงควายไว้ขายคนส่วนมากก็จะไปซื้อที่นั่นแต่ที่นั่นมันจะเปลี่ยวมันจะเป็นที่นาบางที่ก็จะเป็นป่า ยังมีต้นไม้ขึ้นเต็มที่สำคัญก็คือว่าบ้านไอ้ทึมในสมัยก่อนนั้นมีโจรชุมมากๆเลย โจรชุมจริงๆเลยนะครับสมัยก่อนนั้นเวลาพลบค่ำ หรือพอมืดแล้วจะไม่ค่อยมีคนออกมา เพราะว่ากลัวโดนปล้นกลัวโดนจี้ เพราะว่ามันเปลี่ยวมากๆมันมีแต่ท้องนามีแต่ป่าที่กว้าง ไม่ค่อยมีบ้านคนนานๆจะมีกลุ่มบ้านอยู่กลุ่มหนึ่งบ้านคนไม่ค่อยมีไฟฟ้าแน่นอนไม่มีแน่นอนการสัญจรก็ต้องเดินกันอย่างเดียว ถ้าเป็นบ้านไอ้ทึมเป็นที่นากว้างๆก็ต้องเดินตามริมคันนาไปเวลาจะสัญจรไปมาเพราะฉะนั้นโจรชุมจริงๆพ่อเล่าให้ฟังว่าโจรเยอะจริงๆเลยในที่บ้านรางไอ้ทึมหรือบ้านไอ้ทึมแต่พ่อจำเป็นต้องไปซื้อควายที่นั่นเพราะว่าที่บ้านไอ้ทึมนั้น มีพี่สาวอยู่ เมื่อเดินกันไปเป็นวันๆเลยนะครับไปถึงอาจจะกลับในวันเดียวไม่ได้ก็อาจจะได้นอนค้างที่บ้านพี่สาวได้ พ่อก็จัดแจงที่จะเตรียมไปซื้อควายโดยไปกับ เขาเรียกกันว่าพี่เขยก็คือพี่ชายของแม่ แล้วก็เพื่อน ไปกันแค่3คนเท่านั้น เดินลัดทุ่งจากบ้าน ออกไปถ้าพูดในสมัยก่อนก็เหมือนกับว่าเดินกันไปเป็นวันๆออกไปทางวัดไผ่โรงวัว แล้วออกไปทางนั้นแล้วก็ทะลุไปอำเภอบางซ้ายได้เลยที่จังหวัดอยุธยาก็เข้าเขตบ้านไอ้ทึมก็เดินไปเอาข้าวห่อกันไปด้วยซึ่งแน่นอนนะครับว่า พ่อก็จะรู้จักจังหวัดอยุธยาอย่างดีว่าที่นั่นเป็นอย่างไรรู้จักอย่างดีว่าที่บ้านไอ้ทึมจะเป็นอย่างไรกันบ้าง ก็เลยกำชับ คนที่ไปก็ไปกัน3คนบอกว่า เวลาเดินไป เวลาไปตามคันนาถ้าเดินไปแล้วถ้าเจอใครเราไม่รู้ว่าใครเป็นใครเพราะฉะนั้นเวลาเดินไป ไม่ต้องหลบพ่อสั่งไว้เลยว่าไม่ต้องหลบให้เดินสวนกันเลยอย่าเดินลงคันนาหลบ เพราะว่าถ้าเดินลงคันนาไปเนี่ยก็จะรู้เลยว่า เรามาต่างถิ่นหรืออาจจะกลัวอะไรสักอย่างหรือจะมีอะไรมาด้วย นั่นถ้าเกิดว่าเป็นโจร ก็อาจจะปล้นเราได้เพราะฉะนั้นเวลาเดินหรือใครเดินสวนมาอย่าหลบเดินสวนไปเลย สั่งกันเอาไว้อย่างนี้ เพราะว่าพ่อไปพ่อก็เอาเงินไปด้วยเอาเงินไปส่วนหนึ่งที่จะไปซื้อควายและที่เอวก็จะมีมีดพกไปด้วย ก็เดินกันไป3คนไปเรื่อยๆจนกระทั่งเข้าเขตบ้านไอ้ทึมนี้เรียกกันว่าบ้านไอ้ทึมเลยนะครับจริงๆแล้วก็คือบ้านรางไอ้ทึมอย่างที่บอกนะครับ เดินไปเข้าเขตบ้านไอ้ทึม ก็อย่างที่บอกนะครับมันจะเป็นทุ่งนากว้างไปหมดแล้วก็เปลี่ยว นานๆจะมีคนมาสักทีหนึ่ง มีป่ามีต้นไม้มีอะไรเยอะแยะเดินกันไปตามปกติเพื่อที่จะเข้าไปเขตที่เขาซื้อควายกันหรือไปหาที่ซื้อควายกันในระหว่างเดินไปนั้นก็เดินกันไปตามปกติพ่อ3คน ก็มีชายฉกรรจ์กลุ่มหนึ่งประมาณ4คนเดินส่งเสียงเอะอะโวยวายอะไรมาโวกเวกมาเลยแต่ไกลคุยกันมาอะไรกันมาเสียงดังลั่นเดินมาตามคันนาด้วยกันซึ่งพ่อก็บอกว่าก็ไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรจะเป็นชาวบ้านหรือโจรหรืออะไรก็ไม่รู้แต่ว่าเราก็ต้องระวังแล้วก็กำชับ คนที่เดินไปด้วยว่า อย่าลืมที่บอกก็คือว่า อย่าลงคันนา อย่าเดินเลี่ยงเดินสวนไปทันทีเลยไม่ต้องกลัวอะไรทั้งนั้นเดินไปเลย4คนนั้นก็เดินเข้ามาใกล้พ่อก็เดินนำหน้าเดิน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 ไปแล้วก็สวนกับชายฉกรรจ์กลุ่มนั้นเลยเดินผ่านริมคันนากันเลยไหล่แทบชนกันเลยพ่อก็เดินผ่านไปเลย3คนด้วยก็เดินผ่านกันไปเขาก็เดินผ่านไปไม่ได้มีการทักทายไม่มีการพูดอะไรกันทั้งนั้นพ่อก็เดินไปทางใต้หมายถึงว่าใต้ลมหน่อยเขาก็เดินขึ้นไปทางเหนือระหว่างที่มีระยะห่างกันนั้นเขาก็พูดคุยกันเสียงดัง คำหนึ่งที่ลอดออกมาที่พ่อได้ยินชัดเจนพ่อบอกว่ามันพูดว่า ไอ้ห่าพวกนี้มาหากินกันไกลพูดแบบนี้นะครับได้ยินกันทางนั้นเลยนะครับแว่วๆเข้ามาไอ้ห่านี้มาหากินกันไกลถ้าฟังดูแล้ว พ่อก็บอกว่าเราไม่รู้ว่ามันเป็นโจรหรือไม่หรือชาวบ้านหรือมันเป็นโจรแล้วก็มองเราเป็นโจรด้วยแล้วมันก็ไม่กล้าแล้วมันก็พูดว่า เราเป็นโจรแล้วมาหากินกันถึงที่นี่เลยไอ้ห่ามาหากินกันไกล ก็เลยเหมือนกับว่า ถ้ามันเป็นโจรก็เหมือนโจรพูดกับคนที่ไม่ใช่โจรเพราะว่าพ่อบอกว่าแค่กูมาซื้อควายเท่านั้นก็เลยไม่รู้ว่าเป็นอย่างไรแต่ว่าก็ต้องป้องกันเอาไว้ก่อนฟังแล้วก็รู้สึกว่าพ่อก็มีใจนักเลงและพ่อก็มีการที่จะรู้ว่าอะไรเป็นอะไรมันทำให้ถ้าเกิดว่าเป็นโจรจริงๆก็มีความยำเกรงว่าคนที่เดินสวนมานี่ไม่ยอมหลบเราเลยแสดงว่ามันแน่เหมือนกันถ้าเป็นโจรก็คือพวกเดียวกันนั่นแหละโจรเดียวกันโจรเหมือนกันนั่นแหละมันถึงไม่หลบเลยถ้าเกิดว่าไม่ใช่โจรเนี่ยมันคงหลบไปแล้วนี่หมายถึงว่าถ้าคนที่สวนนั้นเป็นโจรนะครับแต่นี่พ่อไม่หลบพ่อเดินแบบไหลเหมือนจะชนกันเลยถ้ามันเป็นโจรจริงๆมันก็เลยไม่กล้าก็คิดว่าพ่อก็แน่เหมือนกันไอ้ห่ามาหากินถึงที่นี่เลย คำพูดที่พูดแว่วมาตามลมก็อย่างที่บอกนะครับแถวไอ้ทึมบ้านไอ้ทึมบ้านบรางไอ้ทึมพ่อเล่าให้ฟังอยู่แล้วว่าโจรเยอะกลางค่ำกลางคืนเนี่ย ไม่มีใครออกมาหรอก โจรเยอะกลัวโดนปล้นแต่ว่าที่นั่นทำนากันเยอะก็เลยมีควายที่จะขายจะซื้ออะไรเยอะแยะพ่อก็เลยดั้นด้น มาจากบ้านแม่ เดินข้ามมาตามทุ่งนาเป็นวันๆเพื่อที่จะมาซื้อควายที่บ้านไอ้ทึมนี้ในปัจจุบันนะครับบ้านไอ้ทึมก็จะมีวัดอยู่วัดหนึ่งชื่อวัดบ้านไอ้ทึมในปัจจุบันนี้เปลี่ยนแล้วนะครับเป็นวัดเทพมงคล หรือโรงเรียนก็เป็นโรงเรียนวัดเทพมงคลอยู่ตำบลเทพมงคลอำเภอบางซ้ายจังหวัดอยุธยานะครับ ก็มาเล่าให้ท่านผู้ชมฟังนะครับที่เราได้ฟังแล้วพ่อมีอะไรต่างๆที่มาเล่าให้ฟังเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริงๆแต่ว่าถ้าฟังไปแล้วก็ต้องใช้วิจารณญาณสักนิดนึงนะครับในการที่จะรับชมรับฟังในโอกาสข้างหน้านะครับเล่าความตามอดีตจะมาเล่าเรื่องอะไรต่างๆอีกมากมายให้ท่านผู้ชมทาง YouTube นี้ฟังกันแต่ว่ากดติดตามไว้หน่อยนะครับกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งจะได้ทราบว่า เราลงคลิปใหม่แล้ววันนี้ลากันไปก่อนนะครับพบกันใหม่คราวหน้าสวัสดีครับ